ทำอะไรกันอยู่จ้าเพื่อนๆ
กำลังเล่น Facebook อยู่เลยสนุกด้วยเล่นเปล่า
ไม่เชื่อเธอก็ลองเล่นดูสิแก้ม เอาใหม่ฉันสมัครให้ ไม่ล่ะ เราจะเอาเวลาไปติวหนังสือสอบน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก้มค่อยอ่านหนังสือทีหลังก็ได้
ใช่ งั้นลองดูก็ได้
มาสิ แก้มแล้วเธอไม่อ่านหนังสือเหรอ
ไม่ล่ะเอาไว้ที่หลังก็ได้
เธออย่าเธอสอบไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปอ่านที่บ้าน
แก้มเธอสอบได้ปะไม่ได้เลยอ่ะ เราอ่านหนังสือเราก็ไม่ได้อ่านติดแต่ facebook
เออใครพาแกติด Facebook เนี่ย
ก็แกนั่นแหละ
แหมบอกให้อ่านหนังสือไม่อ่านนะเธออะ
ฉันสอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้เยอะเลยได้เป็นครูแน่เลย
ฉันก็เหมือนกัน ฉันต้องสอบติดคณะแพทยศาสตร์ได้แน่เลยเพราะพ่อกับแม่ฉันก็ต้องภูมิใจในตัวฉันด้วย แล้วเธอล่ะแก้ม
เราสอบไม่ได้สักวิชาเลยอะ เกรดก็ตก
ไม่หรอก เราจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบนะ
ได้ข่าวว่าสนุกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเทอมที่แล้วเราทำเกรดตกไว้อะเทอมนี้เราต้องทำเกรดให้ดีๆเพื่อให้พ่อแม่เราภูมิใจนะ
มาเล่น Facebook ดีกว่า ตอนนี้กำลังอินเทรนด์เลย
เราไม่ไปเราจะอ่านหนังสือจ้ะ
ไปงั้นเราก็ไปกันเถอะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย